สภาการศึกษาเผยทิศทางการวิจัยทางการศึกษาชาติ พุทธศักราช 2568 ถึง 2570 เข็มทิศชี้ทิศทางการศึกษาไทย สภาการศึกษาผนึกกำลังทุกภาคส่วนจัดทำแผนพัฒนาเด็กปฐมวัยรับข้อเสนอ 3 เร่ง 3 ลด 3 เพิ่มสู่การปฏิบัติจริง สภาการศึกษาร่วมกับหน่วยงานการศึกษาร่วมโต๊ะหารือการใช้ AI ยกระดับคุณภาพการศึกษาไทย สภาการศึกษาจัดอบรมจัดซื้อจัดจ้างให้สนุกบริหารงานพัสดุให้ถูกกฎหมายเน้นถูกต้องโปร่งใสเป็นธรรม สภาการศึกษาร่วมกับศึกษาธิการจังหวัดภาค 8 เดินหน้าธนาคารหน่วยกิตระดับพื้นที่พัฒนาหลักสูตรเชื่อมโยงตามกรอบ NQF ณ จังหวัดชลบุรี สานสัมพันธ์3สภาครั้งที่ 9 จัดสัมมนาวิชาการและแข่งกีฬาประเพณีกระชับสัมพันธ์ขับเคลื่อนการศึกษาสู่ยุคโลคาร์บอน
ติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางของสภาการศึกษาเพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญ